เนี่ยตรงนี้เราลงไปนี่เนี่ย
อุณหภูมิน้ำที่สูงขึ้นทำให้ปลาหมึกเจริญเติบโตได้ดี แต่กลับปลาชนิดอื่นๆอาจไม่เป็นเช่นนั้น นี่คือข้อห่วงกังวลของวินัยสาครวัย 60 ปี กับจันดาธรรมดาวัย 50 ปี ทั้งสองเป็นเพื่อนชาวประมงพื้นบ้านด้วยกันมานาน พวกเขาเกิดและโตอยู่ริมชายฝั่งจังหวัดตราด และเห็นความเปลี่ยนแปลงของชายฝั่งที่นี่มาโดยตลอด
ซึ่งสมัยก่อนเราไม่ต้องเราก็ตกอยู่หน้าบ้านนี่เองแล้วก็จอดกันสุ่มสี่สุ่มห้า ไม่มีพิกัดที่แน่นอนแต่มันก็มีปลาแต่สมัยเนี้ย เราไปจอดสุ่มสี่สุ่มห้ามันก็ไม่ได้มันก็ไม่มีปลาแล้ว
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสภาวะโลกร้อนเป็นที่มาของผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชาวประมงที่นี่ และหากมองในด้านการปรับตัวของชุมชน เมื่อเปรียบเทียบกับชุมชนชายฝั่งอื่นๆ ชุมชนชายฝั่งจังหวัดตราดยังถือว่าไม่ได้มีแผนตั้งรับปรับตัวมากนัก แม้ว่าจะมีการทำธนาคารปูเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน แต่ก็ทำทำเลิกๆ เนื่องจากคนในชุมชนไม่ให้ความร่วมมือ
หนึ่งเราก็คิดว่า เนื่องจาก ทรัพยากรธรรมชาติที่ตราด อาจจะยัง ดีกว่าที่บางขุนเทียนหรือที่อื่น ทำให้เขายังไม่เห็นถึงจุดวิกฤต ก็เป็นส่วนหนึ่งก็ได้นะว่าเขารู้สึกว่าเขายังอยู่ได้ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้ยังไม่ต้องปรับอะไรมาก แต่อาจจะเป็นในบางพื้นที่เท่านั้นแต่ในขณะเดียวกันนะฮะบางพื้นที่อย่างเช่น ไม้รูดเนี่ยเรื่องการทำธนาคารปู ก็คิดว่านี้ก็เป็นการกระทำที่เกิดจากชาวบ้านที่ อาจจะเขาอาจจะไม่ได้มองเป็นเรื่องการปรับตัวต่อสภาพ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นตัวหลักนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยก็คือเป็นการกระทำที่ เป็น นวัตกรรมใหม่เป็นกิจกรรมใหม่ที่ฟื้นฟูสัตว์ทะเลได้มีผลดีต่อรายได้ของเขา
ในเวทีสัมมนาที่จัดโดยมูลนิธิเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และองค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติหรือ IUCN มีการเชิญชาวบ้านและหน่วยงานรัฐเข้าร่วมสัมมนาด้วย หลายฝ่ายเห็นตรงกันว่าปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นเรื่องใหญ่และใกล้ตัว ถึงเวลาแล้วที่ท้องถิ่นจะต้องมีแผนเพื่อรองรับผลกระทบ ผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานกลางอนุสัญญาสำนักประสานการจัดการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บอกว่าขณะนี้มีการร่างแผนแม่บทรองรับสภาพภูมิอากาศ พ.ศ. 2557 ถึง 2593 ซึ่งจะเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายเพื่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาติ เพื่อให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบต่อไป
อันนั้นก็คือว่าก็จะต้องมีครับว่าด้วยการเช่นโดยเฉพาะเรื่องของการปรับตัวของชายฝั่งก็จะอยู่ในแผนเช่นเดียวกัน เรื่องชายฝั่งเนี่ยจะเป็นเรื่องการปรับตัวแต่นี้การปรับตัวเนี่ยมิติของการปรับตัวเนี่ยมันน่าสนใจ มันเป็นมิติที่มันไม่ได้เฉพาะภาครัฐเป็นคนทำการปรับตัวที่ดีที่สุดเนี่ยมันต้องปรับตัวจากท้องถิ่นเอง ที่มีภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยจริงๆโชคดีเรามีภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่เยอะนะแล้วก็ประชาชนในท้องถิ่นจำนวนมากก็เดินตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นที่เรียกว่าเป็น แนววิธีคิดที่ดีที่สุดในการนำไปสู่การจัดการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการพัฒนาที่ยั่งยืนทีเดียวก็ว่าได้นะครับ
ร่างแผนแม่บทฉบับนี้จะมีนโยบายครอบคลุมทั้ง 5 ด้าน คือด้านการจัดการน้ำ ด้านความมั่นคงทางอาหาร ด้านการท่องเที่ยว ด้านสาธารณสุข ด้านทรัพยากร และด้านการตั้งถิ่นฐานของประชาชน ซึ่งคาดว่าร่างแผนแม่บทฉบับดังกล่าว จะผ่านมติของคณะรัฐมนตรีในปีหน้า องค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติเห็นว่า รัฐต้องสร้างความมั่นคงและเข้มแข็งในระดับชุมชน ต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศให้ได้เนื่องจากปัญหาและผลกระทบที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน หากชุมชนสามารถตั้งรับปรับตัวได้ ก็จะเป็นหลักประกันได้ว่า สังคมจะยังคงสามารถดำเนินวิถีชีวิต และบริหารจัดการความเสี่ยง จากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้อย่างเหมาะสม ทันพิสิทธิ์ เลิศบำรุงชัย นาวทีวี รายงาน